สวัสดีครับ กับผมนายคำใสสวงไสนักวิชาการสาธารณสุขทันตสาธารณสุข ปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองหมีครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองหมี ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 8 ตำบลหนองหมี อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ รับผิดชอบทั้งหมด 18 หมู่บ้าน 1,487 หลังคาเรือน มีประชากรทั้งสิ้น 6,635 คน บุคลากรในรพสตมีทั้งหมด 9 คน หนึ่งในนั้นคือนางสาวยุพิน ศรีใส ผู้พิการของเรานั่นเองครับ ครับ นางสาวยุพิน ศรีใสนะครับ ปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองหมี ในตำแหน่งพนักงานทั่วไป ครับ ปีนี้เป็นปีที่ 6 แล้วนะครับ ที่รับนางสาวยุพิน ศรีใสเข้ามาทำงาน ตั้งแต่นางสาวยุพิน ศรีใสเข้ามาทำงานนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองหมีของเราก็มีความเปลี่ยนแปลงไปมากมายเลยนะครับ เช่น จากที่ดอกไม้มีเพียงน้อยนิดในรพสตนะครับ ปัจจุบันนะครับ มีดอกไม้สวยงามเต็มรพสตเลยครับ จากที่ต้นไม้แห้งเหี่ยวนะครับ ปัจจุบันนะครับ ต้นไม้เขียวขจีทุกต้นเลยนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ นางสาวยุพิน ศรีใสยังดูแลสิ่งแวดล้อม ดูแลความสะอาดภายในและภายนอกรพสตได้เป็นอย่างดีเลยครับ นอกจากนี้นางสาวยุพิน ศรีใสยังช่วยแบ่งเบาภาระงานในด้านการให้บริการผู้ป่วยนะครับ เช่น การซักประวัติเบื้องต้น การจัดแฟ้ม การแพ็คยาเป็นต้นครับ จากเดิมนะครับ เนื่องด้วยนางสาวยุพิน ศรีใสนะครับ เป็นผู้พิการด้านขานะครับ จึงสามารถปฏิบัติงานและแบ่งเบาภาระงานได้เพียงเล็กน้อย แต่ปัจจุบันนะครับกระผมได้เห็นถึงพัฒนาการของนางสาวยุพิน ศรีใสได้เป็นอย่างมากเลยครับ เดี๋ยวไปฟังมุมมองของผู้พิการกันเลยนะครับ ว่าผู้พิการรู้สึกและคิดเห็นอย่างไรที่มาปฏิบัติงานอยู่ที่รพสตแห่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุพิน ศรีใส ปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองหมี อยู่ในตำแหน่งพนักงานทั่วไปค่ะ ดิฉันดีใจมากและภูมิใจมาก ที่ได้ทำงานอยู่ที่รพสต.แห่งนี้ เจ้าหน้าที่ทุกคนดูแลดิฉันเหมือนกับคนในครอบครัวเดียวกัน ปัจจุบันดิฉันปฏิบัติงานได้หลากหลายมากขึ้น จากการสอนงานของเจ้าหน้าที่ ปัจจุบันดิฉัน สามารถปฏิบัติงานต่างๆได้ และมีความมั่นใจและมีความสุข เรื่องราวที่ประทับใจคือได้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่บริการผู้ป่วย ทั้งในและนอกของรพสต.ค่ะ ปัจจุบันได้นำความรู้ มาดูแลพ่อที่กำลังป่วยและปลูกต้นไม้ในสิ่งแวดล้อมในบ้าน และยังได้พัฒนาทำความสะอาดบ้านให้บ้านของเราดูดีขึ้นนะคะ ปัจจุบันที่บ้านดิฉันปลูกดอกไม้ประดับอย่างสวยงาม และยังปลูกผักสวนครัวเพื่อ ประกอบอาหาร อย่างที่ประหยัด ด้วยค่ะ
ครับ นอกจากนี้นะครับเรายังส่งเสริมให้ผู้พิการออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อส่งเสริมพัฒนาการนะครับให้ผู้พิการนะครับมีพัฒนาการและก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ เช่น กิจกรรม 70 วันมหัศจรรย์ของฉัน กิจกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผัก ปลูกต้นไม้ดอกไม้ครับ
และอีกหนึ่งกิจกรรมคือกิจกรรมโมเดล10 บาท ช่วยเหลือผู้พิการ ถือเป็นกิจกรรมที่ดีอีกหนึ่งกิจกรรม สามารถช่วยสร้างประโยชน์สร้างชีวิตผู้พิการคนคนหนึ่ง ให้สามารถอยู่ในสังคม อย่างมีความสุข ไม่ต่างจากคนธรรมดาทั่วไป เหมือนดิฉันที่ได้รับการช่วยเหลือ จากบริษัท Power Life Engineering จำกัดมหาชน ซึ่งทำให้ชีวิตดิฉันนั้นมีคุณค่าและสามารถอยู่ในสังคม เหมือนคนทั่วไปค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณบริษัท Power Life Engineering จำกัดมหาชนที่ให้ดิฉันมีงานทำและมีรายได้เสริมทุกอย่างที่ทำมีความสุขและยังไม่เป็นภาระสังคม ขอขอบคุณท่านมากค่ะ ขอบคุณค่ะ